สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม FC online อีกครั้งนึงครับผม ไปเริ่มกันเลย และแผนที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ คือแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับ โดยมีพี่โอ๊ตกับพ่อป๋องนะ เป็นหัวใจหลักในการทำเกมรุกนะ ส่วนที่เหลือก็เป็น full แมนยูครับ ไปลุยกันเลย และผู้โชคดีของเราในวันนี้ครับก็คือ full ทีมริวมาดริดนะอืมบูตาเกนโย แอล เอ็น บวกแปดด้วยนะ โอ้แต่ละตัวพลังไม่ธรรมดาเลยเนี่ย มาครับ
สวัสดีครับ วันนี้คุณ
full แมนยูเจอกับ full ริวมาดริดไปเตรียมตัว
คุณจตุรงค์และผมพงศรีมาทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็คุณ
เดี๋ยวไปที่เขียก่อน อ่าแล้วส่งติดครับ เอาแล้วปาร์คมึงยืนนิ่งทำไมนะ What
โอ้โห ดูทีมเวิร์กของทั้งคู่
ไปไหนจ๊บเออ คืนได้ครับ มาที่เฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์ตักมาที่พี่โด มาที่พี่โอ๊ต
คริสเตียโนโรนัลโด
รอยคีน อุ้ย จาน
ไม่น่าโดนใบเหลืองแค่ฟรีคิกเท่านั้น
โอ้ย เล่นแรงกับรอยคีนเหรอเดี๋ยว เดี๋ยวรู้จัก เดี๋ยวรู้จัก เฮ้ย ไอหมอนี่ นี่ไง
ชไวน์สไตเกอร์
ไปครับไตเกอร์
ระยะนั้นไม่สามารถยิงประตูได้
แทงครับให้ปากีตรง เปิดมาตรงนี้อาจจะแรงไปนิดนึงแต่มงได้ครับ
โยมอนมา ลูกนี้ก็
แล้วลูกนี้เอ้ยยังไม่ข้ามเส้นนะ
ของผู้
ลงครับ
ที่ได้บอลกลับมา
ไปครับรอยคีน พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตไปแล้ว ยิงเลยตุ้ม
ผู้รักษาประตู
ปัดได้ครับแต่ยังมีฟานเพอร์ซี่ตามมาเก็บบอลได้อยู่
ลงเซฟอย่างยอดเยี่ยม อันตรายต้องอาจจะได้ครองบอลก่อน
มาที่ปาร์ค แตะไปทีนึง แล้วเปิดลูกนี้
ป้องกันได้ดีจนให้เป็นแนวรุกไปไม่เป็น
เอาเปิด ลูกนี้ออกไปเองว่ะพ่อป๋องเก็บได้พ่อป๋องไปเองหูยาวเกิน ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ปะเตียน พี่โอ๊ต รอยคีนพ่อป๋องครับ
รอยคีน
พ่อป๋องแทงนี้มาให้พี่โอ๊ตสวย
การ
แล้วยิงทันทีครับ
ลูกยิงที่
โอ้โห
ประตูที่ยอด
จังหวะแทงเมื่อกี้เหมือนบอลไปฉลับนิดนึงครับ แต่ว่าบอลมาเข้าทางครับ
ครับ
เราไม่ได้ดู replay ลูกฉลับด้วย
ผู้
แต่พี่โอ๊ตยิง
เหมือน
การส่งบอลเข้าหาตรงตาข่ายยังไงอย่างนั้นเลย
นี้สุดสวยครับอย่างคมครับ ที่บุกตัวพุ่งเซฟไม่ทัน
ประตูแรกของเกมนำหนึ่งบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
ใช่กูตัวปะวะ ดิมาโด ดิมาโดมาเอง ดิมาโดมาเองอุตนี่ไงโอ้โหดีนะบูตากันโยไม่ยิงเมื่อกี้ทำไมเขาไม่ยิงวะ เมื่อกี้ยิงอาจจะเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วเล่นสั้นบูตากันโย เปิด
ผู้รักษาประตูกำลังจะเตะจาก
แรงไปนิดครับบอลออกหลัง กระป๋องแทงออกติด แต่ว่ายังได้อยู่นะพี่ปาร์คปานเมอร์ซี่พี่โอ๊ต
ฟานเพอร์ซี่
พี่โอ๊ต บังแข่งครับ เออก่อนบังไว้ก่อนส่งคืน อาจารย์ โอ้โหเกเรว่ะดูดิเกอร์เสียบลูกนี้ไม่มีบอลเลยครับโดนใบเหลืองไป
เป็นหนึ่งศูนย์ ฟ้า โดน ถึง
รอขีดสั้นๆแล้วกัน
ชไวน์สไตเกอร์
เฮ้ย อะไร อะไรอะ power shot
ขาดลูกนี้
โอ้โหปัดไม่ได้ว่ะ
ตัดออกไปได้
เป็นลูกเตะมุมครับโดยฟานเพอร์ซี่ มาเตะเองเลย เปิดมาจังหวะนี้อ้าว
ผู้รักษาประตูยิงได้ดี
ชิบหายไม่ได้ดูโกยกู เฮ้ย เล่นเองเหรอ จริงเปล่า <laughs> กาวข่าวเข้ากลางมาครับ
บูตราเกนโย
บูตากันโย
โรดิโก้
เฮ้ย หลุดแล้วน่ะ
พวกเขากำลังพักสนาม
โรดิโก้ ไปไหนแล้วเออ
นี้สถานการณ์
วาคีน
รอยคีน
ฟานเพอร์ซี่
ฟานเพอร์ซี่
ยังครับ
ผู้ตัดสินต่อเวลาอีกสามนาที
โอ้โห ยังได้อยู่ พี่โอ๊ตไปแล้วพี่โอ๊ต ยังยังนะใจเย็นคืนก่อน
คริสเตียโนโรนัลโด
ทำชิ่งกันครับ แล้วตักคืนมาให้กับโรนัลโด
ทำท่าจะเปิดบอล
โรนัลโด เปิดมาลูกนี้ฟานเพอร์ซี่โอ้โห
และ ฟานเพอร์ซี่
เฮ้ยมงไม่ต้องกรอบ
ครึ่งแรก
จบครึ่งแรกครับมาครึ่งหลังเราได้เคลียร์ก่อนฟานเพอร์ซี่
เราพอ
มาที่โรดิโก้
โอ้โห
โอ้ยไม่ทันว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
สองลูกก็โชว์ skill ที่ไม่ธรรมดา
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
แล้วปั่นลูกนี้เรียบร้อยเลยเชี่ยวิ่งไม่ทัน
เพราะการยิงประตูตีเสมอ
มันเร็วจังวะ ออคีนวัดเตียน พี่โอ๊ต เอาหลุดเอ้ยแล้วไปล็อกอะไรวะน่ะ
ผู้รักษาประตูยิงออกไปได้
<laughs> แต่ยังยิงได้นะโอ้โห
ไปได้ดี
ดูตัวครับเอ้ยเอากูออกมาเสาสองดีวะอย่างนั้นน่ะ เสาสองดีวะ ถ้าตั้มมงปัดได้โอ้โหยังกลับมาทันนะเกือบไปแล้วกูตัวเอาออกไปอีกเปล่าเอาออกไปอีกดิ ไม่เอาออกนะไม่เอาออกเอ้ยเอาออกมันเอาออกมาหน่อยดีกว่า เล่นสั้นแล้วกันเล่นสั้นเล่นสั้น บังบังบัง มาที่ฟานเฟอร์ซี่ครับโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้โดนกระแทก ไปแล้วใช้ความเร็วไปแล้วไปแล้วปาด
มีโอกาสเปิดบอล
ลูกนี้ถึงใครไหมถึงพี่โดอ่ะโอ้ แม่เป็นการประสานงานระหว่างปีกซ้ายกับปีกขวาครับ มาครับ
ส่งไปมา
สองประตูต่อหนึ่งแมนยูนำ ไปนะจ๊ะไปนะจ๊ะไปนะจ๊ะ
อูตราคินโย
ได้ครับฟานเพอร์ซี่ปาร์คกับ พี่ป๋องพี่เอ่อวัดเตียน ออกข้างครับพี่โด
คริสเตียโนโรนัลโด
พี่โอ๊ต พี่โด พี่โดเปิดติดครับเป็นลูกเตะมุมของแมนยู
เนี่ยเขาจำเป็นต้องมาสไลด์แล้วก็ทำได้เยี่ยมครับ
ฟานเพอร์ซี่เป็นคนมาเตะครับ แล้วเปิดมาลูกนี้มงสกัดไปได้วะ แล้วจะแทงเร็วแต่พี่ปาร์คดักได้ครับนี่วัดเตียนจึ๊ก
ไวน์สไตเกอร์
สั้น พ่อป๋องดิวะ
พาบอลบุก
พ่อป๋องดิวะเออ
Nope.
เกือบแล้วไงเกือบโดนพ่อป๋องปั่นแล้ว แต่มุมอีกครั้งนึงครับของแมนยูเล่นสั้นดีกว่า พ่อป๋องครับบังก่อน ล็อกทีแล้วเปิดลูกนี้ปัดได้แต่วัดเตียนยังเก็บได้อยู่คืนก่อน
ลูกนี้ลุก ไป
เอ้ยขอเข้าเร็ว เบิ้ลไปที ฮึบ ฮึบ power shot จิวะติดโอ้โหเจ็บมันน่ะ
มีโอกาส
แล้วเปิดมาครับจังหวะนี้พี่โดได้มงโอ้โหเซฟได้อีกอีเหี้ยเอ้ย
แต่ขอสำเร็จ
อึ๊บทางไหนดักไว้ครับพี่โด ฮึบโอ้ยไม่ถึงชิบหายแล้ว
โอ้ตอนนี้เสียเสียจริง
ไปไหนวะ <laughs>
การเตะมา
<laughs> มันต้องตัดเกมอ่ะ จังหวะมันต้องตัด
ฟาว
ยอมเสียไปเลยครับฟานเพอร์ซี่
เกมนี้เข้าสู่ช่วงเจ็ดนาทีสุดท้าย
ชิบหายแล้ว อ่าลูกนี้เอาฟาวล์
มีฟาว
จานอะไรกันไร
เป็นลูกฟรีคิก
โอ้โหเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเล่นสั้นเหรอ เล่นสั้นนี่ใช่ไหม มาดิวะ
มีครึ่งเวลาของทีม
นี่ไงไมเคิลครับโชว์เซฟกับเขาบ้างนะไปลูกเตะมุมของทีมมาดริด แล้วเล่นสั้นวะนี่ไงแย่ไปหน่อย เอา
บอลหลุดออกนอกสนาม
แล้วเขาปล่อยว่าออกทำไมวะ
ทุ่ม
<laughs> อะจ๊ะจ๊ะจ๊ะหลอก
คริสเตียโนโรนัลโด
ไปครับ พี่ป๋อง แทงครับให้พี่โอ๊ต
ฮาริก้า
ติดครับลูกนี้ไม่ทันเบลกันโย ฮึบเตียบ
ก็รับได้ดีมาก
ไป ไป
ผู้ตัดสินต่อเวลาอีกสามนาที
ฮึบ ฮึบอะไร นี่พี่โด
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้โหแม่งเอ้ยโดนเสียบ
เป็นนาทีที่เรือได้บอล
เจ้าจะสวน อึ๊บ เอ้ย
นี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอลก่อน
ยังไง ฮึบ ฮึบ <laughs> เย้ยเสียบไม่โดนสักคน
ในจังหวะนี้ที่ทำให้ฝ่ายพวกเขาตีเสมอได้
เย้ ย จบเลยโอ้โดนช่วง Fergie time ไอเวนเอ้ย จบเกมครับเสมอกันไปสองต่อสองมาครับมาต่อกันในแมตช์ที่สองและแมตช์นี้เราได้ทำการเปลี่ยนแผนเป็นแผน สี่ สี่ สองเรียบร้อยแล้วนะไปลุยกันเลยในผู้โชคดีของเราในรอบนี้ครับเป็นเอ่อฟูบาเซโลนานะเป็นฟูบาเซโลนา มันในแผน สี่ สอง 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 อืม มีหน้าเป้าเป็นสตอยคอปกับ เลวาน เอาเรื่อง <coughs> นะครับบาเซโลนาได้เคลียร์
แต่สัญญาณแล้วก็
มาเตียน
จะมีโอกาส
ข้างในฟานเพอร์ซี่
ของ
ให้พ่อป๋อง พ่อป๋องพี่โอ๊ต
ได้
เรียบร้อยดิพี่โอ๊ตโอ้โห
คือ
จอจ่ออย่างนี้ไม่เหลือครับพี่โอ๊ตปั่นด้วยซ้ายนิ่มๆครับอ่าหนึ่งจุดศูนย์ครับขึ้นนำอีกแล้ว
ลูกนี้คือผม
ขึ้นนำก่อนอีกแล้ว
เป็นการส่งบอลเข้าหาต้นตะข่ายประมาณนั้นเลยนะครับ
แล้วจังหวะนี้มา เอ้ยหลุดได้ไง
สกอร์นำหนึ่งศูนย์
อันแน่หลอกไอเวหลอกใคร ดักไว้เอ้ยยี่เราตามเตะ
อันตรายว่าใครจะ
สกัดเอาติดเหมือนกันเด็กรอนเตียบเฮ้ย
ครองบอลก่อน
ชิปหายอะ
จุดโทษ
จุดโทษ ใบเหลืองด้วยโอ้
จุดโทษครับเราจะได้
ย
เหลือง
กะสไลด์แบบนอนขวางแม่งเสือไปจิ้มเขาไอเวนเอ้ยแล้วจังหวะนี้ยิงจุดโทษเฮ้ยปัดได้ทำไมขึ้น
เป็นจุดโทษที่ Nope. ถือว่าคิด ลูกนี้ตามจนต้องเห็นเลยครับแล้วก็ไปถึงบอลด้วย
วู้ฮู้ ไม่เคยปัดได้ครับเตะลูกเตะมุมเปิดมาจังหวะนี้บาร์เซโลนายังได้อยู่
ทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆ
บางไว้หน่อยเบียดไว้หน่อยคืนก่อนแล้วก็เคลียร์ เคลียร์ออกไปเลย ยังยังยังอยู่ยังอยู่ อันแน่เฮ้ยเราตามกูไปไหนเฮ้ย
ยิงได้เจ็บขาดหยุดดีมาก
ยิงติด ปล่อยออกครับเป็นลูกเตะมุมอู้ยทำไมเคลื่อนกูช่วยชีวิตไปสองรอบแล้ว แล้วเปิดมาจังหวะนี้ได้มงแต่หลุดออกไปครับรอดตายไปกู
โอ้โหบอลนี้ไม่คิดถึง
ไปเลย
พี่โอ๊ตแทงครับออกมาที่พี่ปาร์ค
รับจีซุง
พี่ปาร์ค เข้าในฟานเพอร์ซี่
ฟานเพอร์ซี่
หลอกทีหลุดแล้วตัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โหโดนชนด้วยแต่ไม่เป็นไรครับได้ได้ประตู ขึ้นนำครับสองประตูต่อศูนย์ครับ
ไทยครับ
จังหวะนี้โอ้
ที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
ฟานเพอร์ซี่ อาจจะไม่เร็วนะแต่ว่าผิว
เป็นลูกยิงที่เปลี่ยนโลก
พื้นที่ให้เล่น
เล็กร้อนมา เนมาเนมาอันแน่เนมาเรายังดักอยู่
ทีมบุก
เนมา
ตรงกลางไปแล้ว
เปิดครับได้มงแต่ทำไมเคยปัดอีกแล้วโอ้โห
มงไป
ไม่เคยกูเซฟไปสามดอกเน้นๆแล้วเปิดมาจังหวะนี้ได้มงอีกชนเสาตามก็ออก
ลูกนี้
<laughs> อุ้ยบอลดวงครับวันนี้บอลดวงมากับดวง <laughs>
ชาบี้เอร์นันเดส
เปิดมาจังหวะนี้ครับ สกัดไปได้ ครึ่งหลังครับปราโมดเขี่ยมา
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มครึ่งหลัง
ปาป๋อง เอ่อแกนี่วิว ติดนะแต่ว่าพี่โดมเก็บได้อยู่บังบังเอาแล้วหลุดได้ไงวะพี่โอ๊ตเอ้าพี่โอ๊ตหลุดครับ
โอกาสบอลในกรอบ
เฮ้ยเสียบอะไร เปิดมาเสาสองแหมไม่ถึงปากว่ะ
นี้ได้เปิด
แล้วเขาจะสวนครับเนมาเนมาแทง เจอสตัมสกัดมาได้สตัมดักไว้อีกทีหนึ่งอยู่ที่พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตบังบังก่อน
ไมเคิลดี้ ลูกนี้
อ้าว
ผู้ตัดสินเป่าล้ำหน้าชัดเจน
พี่โอ๊ตมาจากตำแหน่งนำหน้าครับ พอบอกไปเอง ไปเอง ยังไปเองอยู่เฮ้ย เอาคนเดียวเลยกากเกิดเลยใช่ไหมดิกากเกิดเลยดิ กากเกิดเลยดิ
กำลัง
<laughs> บังบังบัง
กองเชียร์
<laughs> ไอ้เชียเสียจนได้ <laughs> กากเกิดกากเกิดกากเกิดเลยจังหวะนี้แล้วแทงครับ
ชาบี้เอร์นันเดส
สไตล์ครอบ
สตอยคอฟ
โอ้แต่บอลยาวครับเตะนี้เฮ้ย
แกรี่เนวิล
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
สไตล์ครอบไปไหนนี่กระแทกไปหน่อย <laughs> ไม่เปล่าไม่เปล่าบังกระแทก
เขาได้ครองบอล
<laughs> แข็งกว่าเว้ย แกรี่พี่โด
คริสเตียโนโรนัลโด
ปะป๋อง พี่โอ๊ต แทงฟานเพอร์ซี่โด
ฟานเพอร์ซี่
ปาดให้ผ่านเพอร์ซี่ลูดครับจังหวะนี้
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
ปั่นเรียบร้อยไอ้ ไม่เข้าแต่ได้ฟาว
จังหวะนี้
เฮ้ยเล่นเร็วอ้าวเล่นเร็วไม่ได้นะ ไปเป็นฟรีคิกครับเอาใครดีวะพอป๋องดิวะ ตำนานฟรีคิก เจ้าฟรีคิก
จังหวะนี้เปิดเข้าเป้า
เขามารอแล้วกูก็ลืมดูไอเวได้มือดูหลอดหลอดพลังงาน
ทำอะไรผู้สับไม่ได้
ออกริมเส้นแน่นอนมาบุญย่าเข้ากลาง โอ้โหเลย
เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม
เฮ้ยเสียบ เฮ้ยไม่ทันเสียบโอเค
เนย์มาร์ เรกิลอน
เตนานครับสกัดไม่ได้แล้วจังหวะนี้เด็กรอนแทงมาให้ปากีตรง
ผู้เล่นครับได้ที่กอง
หลุดแล้วไปแล้วกระโดดหลบไปแล้ว
และหลบผู้สไลด์ไปได้
ไปแล้วไอเสียบไม่โดนไอ้นุ่ม
ยัดเข้าไปเลย
หลอกไอ้จ้าจ้าจ้าเอ้ยจาน ไม่ได้ไม่ได้อีก
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเรื่องลงไปนะครับ
เออเฮ้ยมันต้องคนนี้ดิวะเออ ลูกยิงปาเนนก้าป่ะล่ะ ปาเนนก้าปาเนนก้า จึ๊บ เซ็งประตูบอกกูเซ็ง สามศูนย์ครับแมนยูขึ้นนำ
พาไปออกจากจุด
<laughs> ขาอ่อนประตูขาอ่อนด้วย
เขาทำได้จนทำให้ผู้รักษาประตูไม่รู้ว่า
โอเค มาเลยนะเกียร์ครั้งหนึ่งออกริมเส้นครับ
ทำ นำห่างไปที่
แล้วพี่โดดักได้ไง
ต่อศูนย์
พี่โดก็ไปก้อยโค้งๆมาครับพี่โอ๊ตมาอีกแล้วรอจังหวะเปิดปานเพอร์ซี่ไม่ถึง เฮ้ยมันเร็วจังวะแทงแทงเฮ้ยลูดไอ้เชี่ยเลวาน
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่ว
เลวานไปยิงติดโอ้ยจะปัดมือให้อุตส่าห์เซฟได้
เลวันดอฟสกี้ทำได้ เฉียบขาดนะครับ
โอ้ยชไมเคิลแม่งเอาเรื่องจัด
ประตูนี้สวย
บอลปัดแล้วมันไม่ไปไหนไงโอ้
ที่รักษาประตูต้องโวยไป
โดนตีตื้อเลยครับเป็นหนึ่งตัวสามครับบาร์เซโลนา
นี่
เอ็นี่วิว
เริ่มนับถอยหลัง
แทงเลยพี่โอ๊ตวิ่งขนาดนี้
เหลืออีกแค่เก้านาที
พี่โอ๊ตยัดแม่งเลยเต็มข้อโอ้โหชนเสาว่ะ
ที่เป็น ครับ เต็ม โอ้โห
แทงดิวะพี่โอ๊ตไป ไปแล้วบังไว้ด้วยอู้เร็วจัดเอ้ยพี่โดมาพี่โดมาโอ้มยิง มา เราทุ่มมาให้พี่โดพี่โอ๊ตไปดิวะ ไปดิวะพี่โอ๊ต พี่โอ๊ต ตักมาให้ปานเพอร์ซี่ โอ้โหเยอะเล่นยากกว่านิดหนึ่งกู จบเกมครับ แมนยูชนะไปสามประตูต่อหนึ่งยูฮู